Bettafish Korat ชื่อนี้ชื่อเดียว แอปไหนก็เจอครับ ช่องทางไหนก็มี ก่อนเราจะไปรับชมคลิป รบกวนเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พี่น้องท่าปลากัดทุกท่าน ผมเต้ Bettafish Korat นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูวิธีทำพารามิเซียมครับ อาหารทดแทนไรแดง แล้วก็ลูกปลากินดีกว่าไรแดงฮะลูกปลาแรกเกิดอ่ะ กินดีกว่าด้วย มันตัวเล็กๆมากๆฮะกินง่าย เดี๋ยวเรามาดูว่าใช้อะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยครับ นี่ครับ น้ำเลี้ยงปลานะครับ ที่เราถ่ายทิ้งนะฮะเนี่ยน้ำขี้ปลา มีขี้ปลาอยู่ฮะที่เราถ่ายทิ้งอะใส่ถังไว้ เอาถังที่มีฝาปิดนะครับ เพราะเราต้องปิดฝานี่ใบผักบุ้งสัก2ใบ แล้วก็นมเปรี้ยวหรือนมจืดนมอะไรก็ได้ครับทั้งหนึ่งอย่าง แล้วก็ใบตองแห้ง ใบตองแห้งนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ใส่ก็ดีฮะเรามาเริ่มทำกันเลยครับ ขยำขยำขยำใบผักบุ้งใส่ลงไปฮะ ให้มันแตกฮะ มันจะได้เน่าง่ายๆขยำขยำขยำใบตองใส่ไปเผื่อถ้าเรามีไรแดงนะเอาไรแดงใส่ได้นะเดี๋ยวมันก็จะเกิดอยู่ในนี้แหละเหมือนกันแต่มันจะไม่บูมหรอกแต่มันก็มีเกิดเรื่อยๆฮะแล้วก็นมเปรี้ยว นมเปรี้ยวหรือนมจืดก็ได้นะใส่ไปสักนิดหน่อยไม่ต้องเยอะนิดเดียวอันนี้เยอะไปหน่อยนะแต่ก็ไม่เป็นไรแล้วก็นี่ครับปิดฝาทิ้งเอาไว้3วันครับนะฮะทิ้งเอาไว้3วันแล้วเดี๋ยววันที่3เรามาดูว่ามันจะเป็นยังไงนี่ฮะพอดีผมกินยาคูผมก็เลยใช้ยาคูเลย <coughs> นี่มาดูคืนวันที่3นะเย็นวันที่3 6 โมงเย็นนี่ผ่านไปแล้ว3วันนะครับให้ดูเดี๋ยวจะซูมกล้องให้ดูนะฮะดูใกล้ๆตอนนี้มันกำลังเพิ่งเริ่มเป็นแต่พรุ่งนี้เช้ามันจะเป็นแบบเหมือนเป็นหมอกๆเป็นสายเหมือนไรแดงนะฮะแต่เป็นสีขาวพารามิเซียมซูมมาใกล้ๆเนี่ยชัดๆเห็นไหมฮะที่มันเป็นเดี๋ยวรอกล้องมันซูม <coughs> ขอโทษครับ จะเห็นยุบยิบยุบยิบตรงดูตรงใบตองแห้งอะฮะเดี๋ยวจะเห็นชัดเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะยุบยิบเต็มเลยเห็นไหมครับ นี่มันกำลังเริ่มบูมฮะเนี่ย เต็มเลยครับ เนี่ยนะฮะลูกปลากินดีมากครับมันตัวเล็กกับลูกปลาเยอะครับ เล็กกว่าปากลูกปลาเยอะ ใช้ดีค่อนข้างดีเลยฮะ ใช้ควบคู่กัน กับไรแดงถ้าไม่มีก็ใช้แทนได้เลยฮะ นี่วิธีใช้ สลิงครับ ดูดจากตรงที่เราเห็น เป็นยุบๆนะครับดูดขึ้นมา ดูดขึ้นมาครับนี่ อันนี้ก็ให้คอกหนึ่งได้เลยเนี่ยถ้าดูดมาขนาดนี้ หนึ่งคอก เดี๋ยวผมตั้งให้ดู อันนี้ไม่ค่อยชัดเดี๋ยวให้ดูว่ามันจะเห็น เป็นตัวยิบๆตัวเล็กๆโปรตีนสูงเหมือนกันนะครับ คือใช้อนุบาลถือว่าดีเลยฮะ ไม่ต้องไปหาไรแดงพอมันโตหน่อยเราก็ค่อย ใช้อาหารผงอาหารเสริมไปถ้าสำหรับคนไม่มีไรแดงอะเนาะ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะเห็นได้หลอดไหม ตัวเล็กๆขาวๆมันค่อนข้างเล็กมากฮะ เห็นชัดไหมฮะ กล้องผมโทรศัพท์ผมก็ชัดได้สุดเท่านี้แหละครับ ไปเราไปให้กันดีกว่า ว่า ให้ยังไงอันนี้ก็ปิดฝาไว้เนาะ แล้ววิธี พอมันเริ่มเราใช้ไปบ่อยๆเริ่มจะหมดอ่ะเราก็มาเติมนมเปรี้ยวหยด2หยดเดี๋ยวเติมไงฮะ2หยด2หยดแล้วปิดฝาทำงี้ไปเรื่อยๆครับวนใช้ได้ตลอด ผมจะชี้ดูหาลูกปลาก่อน นี่ลูกปลาเกิดวันที่22บาทได้2วัน ผมให้แล้วฮะ พ่อมันไม่เห็นหรอกพ่อปลามันมองไม่เห็นแน่นอน มันเล็ก แต่ลูกปลานะมันเห็นนะ ชี้ไปเลยครับ น้ำไม่เสียนะฮะอันนี้ไม่มีน้ำเสียนะให้เยอะก็ไม่เสีย นี่แค่นี้นะครับ ลูกปลามันกินฮะ ง่ายๆ เห็นไหมครับวิธีทำ อาหารทางเลือกง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ครับวัตถุดิบก็ไม่ต้องใช้อะไรมาก มี น้ำเลี้ยงปลาที่มีขี้ปลาฮะ ใบผักบุ้ง แล้วก็นมเปรี้ยวหรือนมจืด แค่นี้ครับใบตองแห้งก็ได้ ใบตองแห้งคือใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ถ้าใส่บางทีผมชอบถ้ามีไรแดงผมก็ตักไรแดงไปใส่ไว้นิดหน่อยเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเรื่อยๆ แต่มันไม่ขึ้นบูมนะฮะแค่พอขึ้น แต่ถ้ามีไรแดงต้องเปิดฝาหน่อยให้อากาศมันเข้าหน่อย เท่านี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เท่านี้ครับคลิปสั้นๆยังไงก็ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะ เวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาด ก็อีกอย่างครับใกล้จะ600 ซับแล้วเดี๋ยวจะแจกแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม
Yeah.